แก้เกม
เกมแก้ เกมแก้
เกมแก้นะครับ เกมแก้นะครับ
กินแล้ว 2-2 2
พี่กับน้องนะครับ พี่กับน้อง ลูกเสิร์ฟนี่ลูกดีนะครับ นี่นะครับ มาแล้วครับ คอร์ตระดับประเทศนะครับ นี่นะครับ รักชาติเรือนไทย ชาติหรือชาติไม่มีวันตายนะครับ นี่นะครับ ลูกนี้
มือดำอ่ะ มือดำ เสิร์ฟลงนี่ ลงนี่
เออ เนี่ย มาแล้ว เนี่ย หัวเราะ หัวเราะ เออ ลูกนี้ ลูกนี้มีกรรมการนะครับ ลูกออกนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม
ฟาดแม่งจำมับเลย
<laughs> เออ นี่นะครับ
จับกล้องเลย
ดูนะครับ ลูกออกนะครับ ลูกนี้มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ลูกโมงนะครับ ลูกโมงมาแล้ว ชาติไม่อยู่ใต้โมงเลยครับ โอ้ย หัวเกือบแตก หัวเกือบแตก
บอลก็ 3-1 ยังไม่ถึง
3-1 เกมอีกนี่
เดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับ นี่นะครับ
ดูไม่ยิบที่เชยกูไปส่งเลย
โอ้ย ด้านนี้ไม่เห็นนะครับนี่ เราขอมุมใหม่ เสิร์ฟดีนะครับ เสิร์ฟดี เอา นี่ โอ้ย
ได้บอลกับรับประเทศ
นั่นแหละ รับประเทศ
ได้ประเทศลาว
มาทีละ ดู
มาแล้วครับ โมงไป นี่ไม่ข้ามนะครับ
มือดำ สาม
มาเสิร์ฟนี่
เสิร์ฟดีนะครับ เสิร์ฟ
ให้เตะแต่พี่ชาติคนเดียว โอ้ย พอ
เอาเลย
2-3
ดูอ่ะ โอ้ย
มีหอดกึ่งพร้อม
กูไม่อยากจับเสียงมึงได้นี่
เออ เสิร์ฟ
เสิร์ฟตรงนี้เนาะนี่
เอาก็แล้วแต่เจ้าก็มาเสิร์ฟอยู่ในนี่วะ มาเสิร์ฟ
เออ นะครับ นี่ ให้เสิร์ฟในเส้นได้นะครับ ให้เสิร์ฟในเส้นได้คู่นี้นะครับ
ก็พ่อละเนี่ยกูแพ้มันนี่
เออ
ขาย 20
เอาไว้ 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 แก้ แก้ แก้
เสิร์ฟในเส้นได้นะครับ เอา เออ นี่ลูกเสิร์ฟใส่โค้ง
แมงจำนี่นะ
มาแล้วครับ นี่นะครับ ดูชาติไม่มีวันตาย โจ๊ะดี เข้าไป เอา เย้ ลูกนี้
ถามเขาว่าออก โอ้ย แล้วยี่ฝาดให้ดู จำมับ
จำมับ
มา มา พอแล้ว พอแล้ว อะไรอ่ะ
ลูกนี้ไฟช็อตนะครับ 2-3 ต่อเก้าอีก เอา
โอ้ย
แต้ม 2-3 ต่อเก้า 2-3 ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ยังไม่เกมนะครับ เพราะว่าแต้ม 2-3 เท่าเดิมนะครับ
อิงเต้นี่คง
เออ เออ
เอาดู จบ เอาเนี่ย ออก ใครจะมาสู้ได้แม่ ชาติรับประเทศ
เออ ชาติเรือนไทยนะครับ หรือชาติไม่มีวันตายนะครับ สามชื่อนะครับ
พอ
ชาติไม่มีวันตายกับชาติดื้อยานะครับ ดื้อยา ชาติดื้อยานะครับ
เก็บไป เก็บไป เดี๋ยวไป
ไม่เก็บยังไง ดูเขาเสิร์ฟอ่ะ ไม่เก็บยังไง ออก เก็บ จบว่า
เออ เอาขอ
เดี๋ยวแง่งเดี๋ยวสินี่
ขอคนชนะครับ คนชนะ
ฟาดแมงจำนี่
เออ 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 ดู ดู โอ้ เน็ตขาดเลยเห็นบ่
มาเดี๋ยวแง่ง เดี๋ยวแง่ง
เนี่ย อีเดี๋ยวแง่งเนี่ย อันนั้นเท่าไหร่